ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ เอา EP นี้เอาเชิญลุงเขียว อ้ายหั่งทินเช่ง
หั่งทินเช่ง
เช่นทินหั่ง เนี่ย อีหยังกะซ่างเถาะ เอา อ้ายฤทธิ์มี อ้ายถือกล้องประคองชีวิต อ้ายอาหลันจ้อยเสียก อ้ายแซมซักวาว ลุงเขียวมาแล้ว เอาคุณนุกูล คุณแองกี้เบิร์ดบอกว่า อีหยังจักอย่างหนึ่ง มาอยากมากินมาแซ่บมานัวนำกัน พาเข้าวัดอ้ายนิเวศพิมพันธ์ อ้ายทองปาตะผู้ อ้ายหลายๆ อย่าง อ้ายหลายๆ อ้ายเล่ารอเนี่ยนี่นะครับ อ้ายเล่าแลนายก็มา มา อ้ายบ่รอทาเยอะก็มา มาเจอแนวนี้เลย เอาถ้วยมาใส่หยัง
ใส่ช้อน
โอ้ย บ่แม่นหยัง วางใส่จังซั่นโลด ไม่เป็นไร พาข้าวพระมากินบ่พิธีรีตองหลาย แล้วก็ขอบคุณพี่พิสมัยนะครับเด้อ พี่พิสมัยคนสวย ให้ไอ้นี่มา พี่พิสมัยคนสวย เลยตวนว่าเฮาบ่มีกับข้าว ให้แกงหน่อไม้กับอูปลาน้อยมาเนาะ บ่าวเบียร์เนาะ นี่แหละครับ แซ่บๆ เอาก่อนอื่นบ่าวมีขอเหมือนเดิม จัดให้ปู่ก่อน จัดให้ปู่ก่อน โอ้ มันๆ เลยปู่เอ้ย หยาบๆ เลย ส้มปลา ไอ้บ่แม่นส้มปลาสิ อูปลาน้อย
หมกปลาน้อย
หมกปลาน้อย เอา นี่ละ ไป ปู่ คลิปนี้ขอให้มีคนเบิ่งเป็นจัก 300 ล้านวิว 300 ล้านคนเบิ่งเด้อปู่เด้อ ขอให้คนเบิ่งปานนั่นล่ะ เอา ขอบคุณครับ เชิญปู่ตา นิมนต์ปู่ตา ปู่สังกะสา ยายสังกะสี เจ้าที่เจ้าทาง มาอยากมากินมารับเอาของไหว้ของใดลูกใครของใดหลานเด้อ เอา พาข้าวพระ พ่อยี่สอนี่ อย่าเลี้ยงหลายเด้อเบียร์เด้อ ยินบ่ บ่เลี้ยงให้เข้าใจ บ่มีสิเลี้ยงลาว ลาวเพี้ยนแล้วก็แล้วแต่ลาว แต่ว่าเฮาต้องบ่คือลาว สิไปเอิ้นพ่อใหญ่น้องมาอยู่เย็นขวดนี่ ย่านโควิดไอ้นี่เบิด
ดึกเบิด
ดึกเบิดแล้วมันเพี้ยนอยู่แล้ว เฮาก็บ่อยากให้คนเพี้ยนทีมงานเฮา เอากินลองกินข้าวเบิ่ง เดี๋ยวบ่าวมีไปเอิ้นพ่อใหญ่น้องก่อน ขอสดต้มซี้นก่อนในจักบาท
เออ ลองมึงโลด เอิ้นเพิ่นอยู่ว่า
ต้มซี้นนะ <laughs> ว้า
เดี๋ยวกินถ่าอยู่ บ่ยากดอก
โอ้ย เจ๊น้อยอยู่คือจะแซ่บแท้
เจ๊น้อยคนสวย
ลองหมกปลาพี่พิสมัยลองเบิ่ง
ครับ
หมกปลาพี่พิสมัยเด้อนี่
ผมคิดใบตองเนาะ บ่ว่าดอก
แจ๋ว ลุย
ครับ
กินขาย น้ำที่ว่าจะโกมิด กูยิ้มบ่ได้ ยิ้มที่โซฟา <laughs> เจ้าห้างไว้
แจ่วเห็ดไข่เป็นไง เห็ดไข่มันออก คือรวย
ยังแรงเท่าไหร่ ขึ้นจะไป ไอ้เจ้าของ
ต้มกิน
ฝากถึงไอ้เก่งประตูน้ำนะครับ ลูกแม่ครับ
ฝาก ฝากถึงไอ้เก่งประตูน้ำ เอาจัดไปวางไหน
ไอ้เก่งประตูน้ำครับ อยู่ขายเสื้อผ้าอยู่ประตูน้ำครับ มากินข้าวนำกันเด้อครับ ไอ้เก่ง
มากินข้าวนำกันเลยครับ ไอ้เก่ง
คิดฮอดครับ
คิดฮอดครับ
ครับ
โอ้ย วันโบเบ้
ยังกินมีหลายอย่างนี่
ท่านอยู่โบเบ้
คุณมิ้นแคมรีมาเด้อ
ประตูน้ำ
โอ้ มันจะประตูน้ำ
คุณมิ้นแคมรี คนนี้นิสัยดีมาก
มันเชื่อมคนนี้ใจว่าตัดผมเคยตัดผมว่า บางอย่างมันก็ดีเขาอยู่บาง ก็สิย่องยายแต่อยู่ ก็ย่องก็บอกอีหลี ว่าย่อง ตอนมันบุญพระเวส เมื่อบุญบั้งไฟมา มันขึ้นมา
ครับ
มันเจือนว่าเคยไปตัดพอมีผลว่าพอมีผลจำบ่ได้บาด ไปลองมามาดบ้าง น้องเบียร์อยู่บ่
โอ้ อ้าว
ฮะ อ้ายบ่ บ่อยู่ยายแต่
อ้ายเป็น 10 ปีแล้ว
บ่ อ้ายเพิ่น มันคือว่าตัดผมผมอีกอยู่เพิ่นว่า แล้วผมจำบ่ได้บาด บ่จัก โอ้ย ผมก็หลงนะ มันโดนเนาะ ถึงหลาย มันไผบักสูงๆ บักหยังก็บัก หยังเนาะ ร้องเพลงอุ๋งอิ๋ง แล้วก็กินหยังก็กิน อันที่กินก็มีกินมันหยังก็น้ำมัน น้ำบัก คือบักเงี้ยวใหญ่บักหยังเนาะ น้ำสีส้มๆ เอ้ย สีอันชมพูนะ
ลิ้นจี่
เอ้ย ลิ้นจี่
ลิ้นจี่
ร้องเพลงอุ๋งอิ๋ง
อุ๋งอิ๋งอะ
เออ มันเพลงดังบ่ หมายถึงว่า เพลงเขาครับผม บอกไป บอกไปเลย บ่ให้บอกเด้อ ครับ
เดี๋ยวไปครับ สอสนองก่อน
ครับ คันเจ้าของบ่จัก บ่เว้า กูคิดนี่ว่าหั่น กูทราบว่ามีเงินติดโตอยู่ กูย้านพ่อสนองแล้วมึงเอิ้นใส่แล้ว
จงไว้ใส่พ่อใหญ่น้องกินบาด
จงอยู่
ครับ น่าจะเป็นเรื่องพ่อ
บ่ได้กินเป๊กหนึ่งสองเป๊กเลยพ่อสนอง
เอาไว้พี่นะ
เราก็
เขาบ่เคยแพงดอก เจ้าแพงคนน่ะหลายกว่า
พ่อสนองเราก็มีปัญหาอยู่
อย่างคนเป็นแบบนี้
บ่ พ่อสนองมีปัญหา
พี่สมัยเฮ็ดกับข้าวเองบ่
ครับ
ลองพี่สมัย
โอ้ย ใส่ผักย่างบ่ บ่ใส่ก็แซ่บคือเก่าคันหน่อไม้
บ่มีดิ บ่มี ลองกินบ่
บ่เคยกินบ่ แซ่บอยู่ครับ หน่อไม้เชียงไค
หน่อไม้ไผ่ดินครับ
โอ้ แบบไปโศกก็แบบ ไผ่ป่าที่สมัยโบราณเนาะ มันจะกิน
สัตว์ป่าท่ามกลางกระรอกกระแตพี่น้อง บ่ได้เว้าเล่นเด้นี่ คั่วข้าคั่วข้าอยู่เนาะเบียร์เนาะ
ครับ บรรยากาศดี
บรรยากาศดีพี่น้อง
โอ้ เจ๊น้อยรสชาติแซ่บครับเด้อ
ฮะ
เจ๊อีกต่างหากของเจ๊
บ่แซ่บป่วยแล้วเว้ย บ่ เจ๊น้อยว่าบ่แซ่บป่วยเด้อ
บ่ว่าแซ่บ น้ำซุป
เออฮะ
น้ำซุปแซ่บครับผม
น้ำซุปแซ่บ แซ่บแต่น้ำซุปบ่
บ่แซ่บนำกันเบิดนั่นละ ทั้งเนื้อ เปื่อยพร้อม ถ้ามันคนมีเขียวพอนี่เรียกได้ ผมเขียวกันเนี่ยมันยังบ่ได้
บรรยากาศก็เหมือนเดิม คือเก่า พี่น้องเอ้ย น้ำปูยังบ่ล่ะ บ่ยังหามาใส่เด้อโกเอ้ย โอ้ ยัง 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 น้ำปู ปู่ตาเฮา โอ้ย ลืมแจ่ว ลืมแจ่ว แจ่วค้ำ แจ่วคูน แจ่วห่าง แจ่วมี
นั่นครับ
ลืมแจ่วนะครับ
แจ่วค้ำ แจ่วคูน แจ่วห่าง แจ่วมี เบียร์เอ้ย
ลองหมู่บ่ โอ้ จะแซ่บเลยวะ
จะแซ่บตัว ลองเบิ่งตี้เจ้า เฮามาจ้ำใส่กับแจ่วเห็ดไข่
ห้อยป่นเห็ดไข่สุดยอดครับ อีคนอีสานครับผม
พวกใส่ฟอนเบิด มีหลายจังใด บ่มีไข่
ว่ามัน
อ๋อ เมืองจริง มันมัก
โอ้ เพื่อนแต่มัน <laughs> กับสิ่งว่า
คือการกินกินทุกคน
บักตุ้ยว่าอยากไปเฮ็ดจังซี่อยู่บัด บ่ว่าพี่บ่า เดี๋ยวมันย่านกูเว้าไปทั่ว
ย่านจะเว้าไปทั่วบ่เว้าละ
เออ บ่เว้า บ่จานชีวิตผู้อื่น ก็ใช้ซ้ำนี่ล่ะ มันสิมาหาผมมา บ่ได้ไปเดี๋ยวก็ได้ ผมซาหรือน้ำปลามันไปอยู่ดอก
พี่สมัยคือเฮ็ดกับข้าวแซ่บแท้วะ
ย่านจะลืมชื่อเราจักแล้วบัด พี่สมัย แล้วเป็นหยังคือช่างใหญ่เตียว
ฮะ
แม่เบียร์นี่ล่ะ
อย่าบอกเรื่องนี้นะ
เออ บ่บอกโลด หมายถึงว่า เอิ้นเราผิด ย่าน แต่ก็ดีอยู่เดียว บ่เป็นหยัง บ่เคยโวยวายปานข่อยดอก บ่วายข่อย ระวังคำเว้าเจ้าของ เข้าจัก โอ้ น้ำซุปแซ่บอยู่ครับผม
แซ่บไหมครับ
แซ่บอยู่
ดักเอา
กูมันกินข้าวได้ครับผม
มันกินบ่เบิดเอาเมียนำเด้อนี่ แจ่วนี่ไผสิเอาก็เอา แต่ว่าแซ่บ แต่ว่าแซ่บแฮง
เอาอยู่
โกมินน่าสิเอาอยู่ดอก
เอาอยู่นะ ไข่ก็ถิ่มนะ
ไผสิไปถิ่ม
แจ่วหยัง แจ่วอันเห็ดไข่ เห็ด มันเห็ดไข่เห็ดหยัง
เห็ดไข่
เห็ดไข่กับเห็ดหยัง มันมีสองเห็ดนะ เห็ดข่า โอ้ เออ เห็ดไข่ เห็ดไข่ มันเห็ดข่า หัวปิด
เห็ดไข่เนี่ย
เห็ดไข่ เห็ดแจ่ว
งาม
คือพอไปนี่ขายเรื่อง แล้วก็เรื่องพอเรื่อง
เอาเรื่อง
คนบ่แล้วตัวแก่ หลังวัดอนง คนนครสวรรค์ญาติกัน แจ่วนี่แจ่ว เผ็ดกว่านี้พร้อม
เออ
ก็มันเคยกินนะคน เพราะว่าคนพุ่นนครสวรรค์พ่อ ผู้เฒ่าแก่เป็นเหมือน ก็จะไปฝากกวน มึงไปกับบุญ ไปบักสารหมดเนาะ เดี๋ยวมันจักบาทมันเนาะ มึงไปเดี๋ยวกูขี้อะไรวะ แซ่บ
แจ่วแซ่บ แจ่วเห็ด มันแซ่บป่วย แจ่วเห็ด ปิ้งเนาะ ปิ้งมันมีความหอม
แม่นครับ
หอมเห็ดไข่
แม่นครับผม ปิ้ง
หอมครับ
หอมอยู่ ครับ เฮ็ดแจ่วบาดเฮ็ดแจ่ว บ้านเฮาแจ่วเขาเจ้า บ้านเฮาเอิ้นป่น ก็ใส่น้ำซื่อ
แจ่วแซ่บครับ
เจ้าสูตรนี่บ่ได้เว้ย อันนี้บ่าวมีมากกว่านี่ นี่แหละ
มันแมงดาสม
มันเป็นแจ่ว แจ่วพริกแห้งซื่อๆ นี่
แจ่วพริกแห้งก็แซ่บ
ก็มันแซ่บนะ
ครับ มันพ่อน้องมา
จักขึ้นมา
บ่ทันมา
ส่งลูกส่งหลาน
ช่วงหยังวันเสาร์
วันเสาร์วันพระ
แบบนี้ โอ้ย ลงเมื่อตอนมื้อแลงบ่มีเงินซื้อหยังบัด ขอเงินนี่แม่ซื้อหยัง
เงินออกแล้วบ่แม่นบ่
ออกไปหยัง บักส้มเขียวไป เมื่อวาน
เอาไปจักบาท
ใบพันไปแจก ให้พ่อมิตร 100 ให้ส้มเขียวแล้ว เอ้ย ให้เจ้าช่อง 100 บัดข่อยไปเซ็น มื้อข่อยสูนบักอ่ำ ไปเซ็นยายแตะ ข่อยค้างเพิ่น 10 บาทอยู่เอง ข่อยสูนให้บักอ่ำเลย ข่อยเลยย่างไป เพิ่นก็ให้ข่อย เลยจกกระต่าให้เพิ่น บาดว่าหั่นข่อยได้ 10 บาท บ่ได้จ่ายเพิ่น ข่อยยังบ่ได้เป๊ก มันก็มีเงินอยู่ 30 บาท มื้อนี้สิ มันค้างเพิ่น 10 บาทก็บอกเราอยู่ดอก
นี่ค้าง 10 บาทแม่นบ่
แม่น บ่ยากดอก 10 บาท บ่ บางเทื่อบ่มีบอกบ่ให้ไปเซ็น
ครับ
มื้อมันสูนให้หลานซื้อดอก
เอา มันบ่อยู่ซั่นบ่ บักอำคู่มื้อนี่
บ่ไปหว่างสองสามมื้อ เงินกับไฟกู กูจะบอกอยู่นะกู
เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้อง ผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองนะพี่น้องเนาะ เอามาอยากมากินมาแซ่บร่วมกันนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตาม เอา เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ